สวัสดีครับสาระพันคลิป เจาะมีโอนะครับเผอิญ มี Honda นะครับเข้ามาทำพร้อมกันนะครับ ก็เลย เปรียบเทียบ เสื้อสูบฝาสูบนะครับ ช่องทางเดินน้ำมันเครื่องแล้วก็กลไกต่างๆให้ชมนะครับ เดี๋ยว ดูของมีโอก่อนนะครับ หรือจะเอา Honda ก่อนนะครับ เตรียมงานล้างภายในให้สะอาดคว้านมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเสื้อสูบมีโอนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไม่ได้ว่าค่ายไหนนะครับเพียงแต่อยากดูคลิปนี้ได้ดูสองรุ่นเลยนะครับ ดู Honda ก่อนดีกว่านะครับ ที่เสื้อสูบ เวฟร้อยสิบไอนะครับ การแมทชีนช่องทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับเคยลงไปแล้วนะครับแต่ก็ พูดบ่อยๆนะครับจะได้ นี่ครับช่องน้ำมันเครื่องนะครับมีการแมทชีน ที่เสื้อสูบนะครับ ถ้าเอาไปประกบกับเสื้อ แข้งนะครับแข้งแข้งเครื่องนะครับ น้ำมันจากปั๊มน้ำมันเครื่องก็จะส่งขึ้นมาตามเสาไหนครับเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้ของเวฟร้อยสิบไอนะครับ เห็นไหมครับรูน้ำมันเครื่องอผมเคยตกม้าตายนะครับเอาเข็มหมุดแยงหน่อยนะครับ ปั๊มขึ้นมาจากตัวเครื่องนะครับ รูนี้ นะครับ แล้วก็ส่ง โดนบังคับนะครับประเก็นนะครับ บังคับขึ้นมาเสา เสาบนข้างขวาหันหน้าตามรถนะครับ พอประกบเสื้อสูบเข้าไปแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะวิ่งขึ้นไปตามเสาเสื้อบนข้างขวานะครับ อ่านี่นะครับประกบเข้าไปน้ำมันเครื่องวิ่งมาเสาบนข้างขวานะครับ อ่าครับ อ่ามีอะไรมาสอดแทรกหน่อยหนึ่งครับต่อครับเออ นี่ครับ เสาล่างเสาบนข้างขวานะครับของเวฟร้อยสิบไอนะครับก็ส่งขึ้นมานี่ ทะลุวิ่งมาตามเสานะครับ ออกรูนี้นะครับไปที่ฝาสูบประกบเข้าไปนะครับ อันนี้ฝาสูบเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตอนนี้บทวาล์วบทอะไรเรียบร้อยนะครับ ใส่ซีลนะครับซีลก็ต้องเป็นที่มั่นใจหน่อยนะครับ ไม่ใช่ซีลที่มากับประเก็นชุดนะครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ซีลนะครับ ใส่ ไอ ไอ ดี ไปแล้วนะครับ ต่อนะครับ พอประกบอย่างนี้นะครับ เสาบนข้างขวาหันหน้าตามรถก็คือรูนี้นะครับ ก็วิ่งตามเสา ขึ้นมาที่ฝาสูบนะครับ อ่า ครับ ระหว่างถ่ายทำก็มีอะไรสอดแทรกเยอะนะครับ มีผู้คนเข้ามาทักนะครับก็หยุดไว้ก่อนแล้วถ่ายต่อนะครับต่อนะครับ มาเสาเสื้อด้านบน ผมวางตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับนี่ช่อง ไอ ดี นะครับ เสาบนขวาคือรูนี้นะครับเสาเสื้อนะครับ ร่องรอยการแมทชีนฝาสูบของ Honda นะครับก็จะมีการเจาะแล้วก็อุดนะครับ เจาะนะครับ เพื่อ เพื่อจะให้น้ำมันที่มา ตามเสาเสื้อนะครับเปลี่ยนทิศทางขึ้นมาออกมารูนี้นะครับ แล้วจะไป โดนฝาครอบวาล์วประกบนะครับ อ, ออกรูนี้ด้วยนะครับอมองเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะออกตรง หลัง ลูกปืนแคมชาร์ปนะครับ นี่นะครับ ถ้าประกบเข้าไปนะครับแคมชาร์ป รูก็จะเข้ารูนี้นะครับ นี่นะครับ เข้ารถอยู่ที่แคมชาร์ปก็จะมี รูน้ำมันใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ แคม ไอ ดี ไอเสียทั้งสองแคมก็จะมีรูนะครับ แคมนี้ไม่มีกับมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะออกตามรูนี้เวลาแคมหมุนนะครับก็จะเป็นการสะบัดน้ำมันนะครับ หล่อเลี้ยงส่วนที่เคลื่อนที่ต่างๆนะครับกลไกลดกำลังอัดนะครับมีอยู่ที่แคมนะครับเวฟร้อยสิบไอนะครับ ใช้แรงเหวี่ยงนี้ศูนย์อย่างนี้นะครับ เมื่อเกิดรอบเครื่องสูงนะครับ แรงเหวี่ยงตัวนี้ก็จะเหวี่ยงตุ้มน้ำหนักตัวนี้ให้ เห็นไหมครับหลบ อ่าอย่างนี้ไม่หลบ นะครับ พอหมุนเมื่อไหร่ก็เหวี่ยงอย่างนี้นะครับ หมุนหน่อยเดียวก็เหวี่ยงครับออกแบบมาเบาๆนะครับ เมื่อน้ำมัน ก็ ส่งเข้ามาก็จะสะบัดออกตามรูรูแคมด้วยนะครับ ออกมาด้านนี้ไม่ได้นะครับ โดนน็อตปิด น็อตล็อก เฟือง โซ่ล้อลิ้นนะครับ อีกทิศทางหนึ่งนะครับ ออกมารูนี้นะครับ เมื่อประกบ นะครับประกบฝาวาล์วเข้าไปนะครับฝาครอบวาล์วนะครับ ก็จะส่งต่อไปที่ฝานะครับ มีร่องรอยการแมทชีนมาแล้วก็อุดรูนะครับก็คือเจาะทะลุนะครับ หงายขึ้นมาน้ำมันส่งเข้ารูนี้นะครับ แล้ว ออกรูนี้เล็กๆเนี่ยนะครับ พ่นเป็นสเปรย์นะครับทำรูเล็กเป็นสเปรย์เลยนะครับเมื่อเขาอยู่ข้างบนเสาบนนะครับ ก็จะพ่นสเปรย์แรงดึงดูดของโลกก็จะทำให้น้ำมันชโลม เต็มพื้นที่นะครับ หล่อลื่นได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับสำหรับ Honda รุ่นนี้นะครับ หลายๆรุ่นนะครับคลิก ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ กระเดื่องกดวาล์ว ดูหน่อยนะครับกระเดื่องกดวาล์วพูดซ้ำหน่อยนะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะครับ สำหรับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับมีอักษรภาษาอังกฤษกำกับนะครับตัว E exhaust ไอเสียนะครับ ต้องใส่ ด้านวาล์วไอเสียนะครับ ไอ ดี เป็นตัว I นะครับย่อมาจาก inlet นะครับ ไอ ดี ต่างกันตรงไหนครับ นี่ครับ ต่างกันที่หน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ ที่จะไป ทำงานร่วมกับ กลไกลดกำลังอัดนะครับที่แคมชาร์ป แคมชาร์ปตัวนี้นะครับ ก็จะไปยกวาล์ว ตอนที่เครื่องยนต์ดับนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาแตะ แคมพอดีเลยเห็นไหมครับ ยกหน่อยเดียวนะครับเพราะนั้นการตั้งวาล์วนะครับ ต้องให้เป๊ะ พอสมควรนะครับก็มีผล ถ้าตั้งไม่ได้ก็หรือบ่านี้สึกนะครับ เนี่ย สึกไปแล้วนะครับ บ่าจะสึกไปแล้วหน่อยนึงนะครับ บางทีก็ไม่มีตังจะเปลี่ยนก็ใส่อย่างนั้นก็อาจจะหนักหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าสุภาพสตรีเจ้าของรถบ่นนะว่าสตาร์ทหนักเท้าจังเลยก็ เปลี่ยนกระเดื่องนะครับ ไอเสียตัวนี้นะครับเพราะว่าบ่ามันสึก มันไม่กดวาล์วนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ประมาณนี้มาดู มีโอ เปรียบเทียบนะครับ คนละ เทคโนโลยีนะครับแต่ว่าได้ดูสองรุ่นเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ยังใช้เสาเสื้อในการส่งน้ำมันเหมือน Honda นะครับ อันนี้ เสื้อสูบที่คว้านมาแล้วคว้านมาพร้อมกันเลยนะครับ ไปดู ไปดูว่าน้ำมันมาจากเครื่องยนต์ขึ้นมาเสาไหนนะครับ อ่านี่คือแข้งนะครับที่ยังไม่ผ่าก่อนที่จะผ่าก็ดูก่อนนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องส่งมาจากเหมือนคล้ายๆกันนะครับเสา เสื้อข้างขวาเสาล่างนะครับส่งขึ้นมาเสา บนนะครับ ขวาขวาบนนะครับ แล้วประกบเสื้อสูบเข้าไปแล้วมันไปไหนต่อครับ อ่าครับนี่ผมจับในทิศทางด้านบนก็คือตัวกดโซ่อัตโนมัตินะครับก็คือ อ่าเปลี่ยนทิศขึ้นมาเสานี้นะครับ อ่า ไม่มีรูออกที่ไหนนะครับออกรูนี้ เมื่อประกบฝาสูบเข้าไปนะครับ อ่าอย่างนี้ ก็จะไปรูนี้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราอยากเช็คว่าน้ำมันเครื่อง ปั๊มขึ้นมาหรือไม่สำหรับ มีโอ นะครับ สามารถที่จะคลายน็อต เอ็ม แปด เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก ตัวนี้ได้ก็จะมีน้ำมันออกมา ไม่ต้องไปคลายเสาเสื้อนะครับคลายตัวนี้ แหวนเสาเสื้อควรจะเป็นทองแดงนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับมีเหล็กทองแดงใส่ทองแดงนะครับตรงนี้เพื่อกันรั่วนะครับน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ มาดูฝาสูบของ มีโอ นะครับ เมื่อมานี่แล้วไปไหนต่อนะครับน้ำมันเครื่อง อตอนนี้ผมใส่วาล์วไปตัวเดียวนะครับ รูนี้ รูนี้ก็จะเจาะไว้แล้วนะครับเจาะแล้วก็ได้โอกาสเจาะพอดีมาทะลุที่กึ่งกลางของแคมชาร์ปเลยนะครับ ของเพลาลูกเบี้ยวนะครับมองเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะไปที่ นะครับด้านหลัง อันนี้พอใส่ลูกเบี้ยวเข้าไปนะครับหรือแคมชาร์ปนะครับก็จะเข้ารูนี้นะครับ เห็นไหมครับก็ จะออกตาม หน้าสัมผัส นะครับมีรูออกนะครับ รูนี้โดนปิดเห็นไหมครับ ตรงนี้มีโอลิง โอลิงกันนะครับ น้ำมันเข้ารูนี้ออกรูนี้สะบัดตามรอบเลยครับสะบัด อ่าสะบัดเลยก็กระเด็นกระดอนไปหล่อลื่นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์อของฝาสูบนะครับ ไม่มีที่ไปที่อื่นมีแค่นี้นะครับสำหรับฝาสูบมีโอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับ ก็ ดูแล้วไม่มีปัญหานะครับ อ่าครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็มาที่แคมอย่างเดียวนะ อ่ากระเดื่องวาล์วยังเป็นแบบ เก่านะครับไม่ไม่มีบอล อ่าไม่มี roller ไม่มีลูกปืนอ่าเหมือนรุ่นใหม่ๆนะครับ อ่า อันนี้ออกแบบมาลดแรงเสียดทานนะครับ อ่ามีโอยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ อ่า ก็โดนน้ำมันเครื่องลดแรงเสียดทานด้วยนะครับเพราะน้ำมันเครื่องออกรูนี้นะครับ กระเดื่องกดวาล์ว ใส่สลับกันได้นะครับ ไม่มีกำหนดมานะครับ สำหรับมีโอ ไม่แตกต่างนะครับ แล้วกลไกลดกำลังอัดไปไหน นะครับ กลไกลดกำลังอัดยามาฮ่าไม่ได้ออกแบบไว้ที่ฝาสูบนะครับ น่าจะออกแบบที่ ข้อเหวี่ยงนะครับ เป็นการน่าจะเป็นการใส่ลูกปืนวันเวย์นะครับลูกปืนทางเดียว กลไกลดกำลังอัดแบบนี้ก็ทำงานได้แม่นยำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผ่าเครื่องแล้วจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้สองรุ่นเลยนะครับสำหรับช่องทางการเดินน้ำมันเครื่องช่วง บนนะครับที่มาเลี้ยงลูกสูบ แหวนวาล์วนะครับ ส่วนลูกสูบเอาอะไรเลี้ยงเคยมีคอมเมนต์เข้ามาบอกก็เป็นการวิสาจากตับเป็ดนะครับตับเป็ดตับเป็ด สะบัดน้ำมันขึ้นมามาโดนนะครับ ไม่ต้องฉีดนะครับ น่าจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำหรับแฟนคลับที่ติดตามสาระพันคลิปนะครับหรือนักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปที่สนใจ นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับพบกันใหม่เจาะไปอีกหน่อยนึงนะครับแล้วค่อยดูระบบไฟครับมีโอครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ